ช่องกับผมเนี่ย เคยเป็นแฟนกันมา5 ปีครับ เขาเป็นคนที่สอนให้ผมรู้จักความหมายและก็หัวใจของการทำขนม แต่สุดท้ายเนี่ย เราก็ไปกันไม่รอด พอผมเลิกกับเขาเนี่ยผมก็ลาออก แล้วก็กลับมาอยู่ที่ไทยครับ
แสดงว่าที่เขามาหา เพราะจะกลับมาขอคืนดีเหรอครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ บางทีเขาอาจจะอยากกลับมาอยู่ไทยเฉยๆก็ได้นะครับ
แล้ว คุณเวียกับอาจารย์นี่ เลิกกันเพราะอะไรอะครับ
ผมไม่อยากพูดถึงอะครับ เรา จบกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
หรือว่านี่คือด้านไหม้ในชีวิตมึงวะ
บ้านไหม้อะไรอ่ะ ผมงงอ่ะ
เออจะรู้เลย สรุปใช่คนนี้ปะ ที่หักอกมึงอะ
ใช่ครับ เขาคือด้านไหม้ที่สุดในชีวิตผม ไหม้จนขมปีเลย เขาเป็นคนที่หักอกผมได้เจ็บปวดที่สุด
แล้วมึงกับเขาไงต่อ
ที่บอสถามแบบนี้เนี่ยเพราะหึงผมเหรอครับ
หึงบ้าอะไรล่ะ กูแค่
เป็นห่วง
เป็นเจ้านายมึงอะ มีแต่เรื่อง
บอสไม่ต้องคิดมากนะครับยังไงซะเนี่ย บอสก็เป็นด้านที่หวานที่สุดในชีวิตผมอยู่ดี
กูไม่ใช่น้ำตาลเว้ย
อ๋อ
Bonjour เวีย
ช่อง
เราสองคนไปหาอะไรกินกันไหม นานแล้วที่เราไม่ได้ hang out ด้วยกัน
เฮ้ยเวีย พรุ่งนี้เราต้องทำเค้กที่ลูกค้าสั่งไว้นี่ แล้วเราต้องตื่นมาทำกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะเว้ย
เค้กอะไรวะลุง ไม่มีนะ
มี เค้กไงตอนนี้มีแล้วมึงจำไม่ได้เหรอ
อ๋อ เค้กไง
เออเค้ก
เชฟไปไม่ได้หรอกไม่ได้เที่ยวแล้วใช่ป่ะลุงแว่น
เหรอครับ
ใช่
ใช่ครับไปเที่ยวไม่ได้หรอครับ
ผมไม่ทำให้เวียเสียการเสียงานหรอกนะ เวียถ้าไม่ดึกมากคงไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ก็ได้ครับ
งั้นเราไปกันไป
ถ้างั้นเดี๋ยวทุกคนกลับไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมตามไป
เอาดิ ตามใจมึงเลย
ไปเราไปกันเถอะ
ทำไมไม่ห้ามไว้อะลุง
มึงไม่ต้องห่วง กูมีแผนสองเว้ย
แล้วเค้กอะครับ
Let me be your sweet day, sweet day จะทำให้คุณได้มีแต่ sweet day, sweet day.